เด้อนางพ่อข้าวแล้วว่ายออกจากที่อิโนกิมัจฉาน้อยลอยล่องทะเลหลวง ว่าหน้ากว้างเขตพวงแปซิฟิกกะดิกหากลางว่างเวิร์นเปิดเปิ้นปะไทยนอง มองดูกำ <laughs> มองดูกำปงฉลามอีหยังล่ะ <laughs> เอาต่อนี่ละมองดูกำเห็นฉลามหรือว่าฉากปัดบ่มีพญานาคคือดำดังปันว่าแล้วดันดังดุงร้อยหาเห็นลูกป่าโลมาตบตีบอลเล
พวกเจ้าข้างหมอไปเขาจะเอาไป
เฮโฮฮองฟองฟ้อยเฟือดฝุ่นแม่กระพุ้นและมาน้ำโซกามตีมวยเฮ็ดอวยซวยหน่อยนอปากกาลั่งแกขี้ดังให้ปลาทู่ถูสบู่ให้โอโทโลปลานี่โมนอนหน้าเลี้ยงไก่
สิห้องได้แม่
<laughs> ปลานี่โมนอนหน้าเลี้ยงไก่ฉันจึงลอยเข้าใกล้พ่อได้เอ่ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นแดนไกล วนว่ายตามท่อน้ำสีเฮียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนละตามหาพระยานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบ ด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต ดีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันออกไป แปซิฟิกมีพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนักก็เลยฟังเป้าทะยานพุ่งมุดหาฮอดเบื้องหน้าป้ายว่าอ่าวไทยเห็นแต่ ฮอดใช่แล้วล่ะ
โอ้ยลืมหมอลำลืมก่อน
ฮอดเบื้องหน้าเป้า <laughs> ป้ายว่าอ่าวไทย
โอ้ย
ฮอดใส่เยี่ยม ฮอดใส่แล้วจะไปตัดเอาดอก ฮอดเบื้องหน้าป้ายว่าอ่าวไทยได้พักเที่ยงพี่ปาว่านเพิ่นเลี้ยงฟาร์มหมูน้อยค่อยพักย่างเลยนางกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วก็เล่าหนีฮอดมองนี้เป็นทีศาลาเห็นแต่อ่าวปลาหมึกเพิ่นนั่งสารติบเขาขอถามเจ้าเด้ออ่าวอย่าเฝ้าว่าดิฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ไส ปลาหมึกใดหัวเลาะคำขันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดีมีแต่เอียนน้อยลอยวนน้ำแกงยาสมาแถลงเบาเด้อเจ้าหิเป่านี้โตฉันนี้เสียเซลเพราะประมาณมาสงสารตัวกูบูมาไก่ลำมองดูกำเห็นดำดำลอยเสิร์ดอีนางเบิ้ลแล้วพุ่งทะยานมุ่งโดยไว้พ่ออยากให้ดินตายข้าน้องเห็นตาฟ้องสีดำผัดแมนเรือดำน้ำเรือดำน้ำไทยแลนด์ขี่กระต่ายเครื่องบ่มียิ่งบ่ได้ผู้ใดสื่อหากิน นักซึ่งโศกาเหลือแสนมาไทยแลนด์บ่เจอดอกเด้อพญานาคมีอย่างมากเรือดำน้ำขี่กระเถอะลอยทะเลเฮ็ดเพอเวอร์อีนางเกอนางคำนางคำอีนางเกอนางค
นางค่ะพี่นางเกิดนางค่ะ
ำไปปิดแบบนี้